คันหาต
ปฏิคันหาตุ
ุ ปฏิฆายะ
ปฏิไคยะ
เหตวาจา
เหตวาจา
อิมินาทุเสนา
อิมินาทุเสนา
กะทินัง
กทินัง
อาถารตุ
อาคาลตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีครตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้ นิพพานยาจา
นิพพานยาจา
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐิน
ผ้ากฐิน
พร้อมด้วยบริวาร
พร้อมด้วยบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสง
แด่พระภิกษุสงฆ์
ฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้ากฐิน
พร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงการกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ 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 อ
อนุโมทามิ
นิ
นิพพานะปัจจโย โห ตุ
เชิญเชิญนำผ้ามาวางไว้ที่นี่ไม่ใช่นำมาวางข้างหน้า มามาด้วยกันทั้งหมดเลย มาด้วยกันทั้งหมดเลยพ่อยอมานี่
ครับเมื่อเจ้าภาพนำผ้าไปวางไว้เบื้องหน้านะครับ วางไว้ก่อนหลังจากนั้นครูบาอาจารย์นะครับพระภิกษุสงฆ์ก็จะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเข้าเข้ามาทั้งหมดเลยเข้ามาทั้งหมดเลยเข้ามาทั้งหมดเลย อ่าขอเชิญเจ้าภาพเข้ามาทั้งหมดเลยเดี๋ยวอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวางเข้ามาพร้อมกัน อ่าเดี๋ยวนับหนึ่งสองสามเดี๋ยวให้ให้ลูกหลานมาก่อนให้ลูกหลานมาก่อนให้ลูกหลานมาก่อนอ่าขอเชิญเข้ามาขอเชิญเข้ามา จับจับด้วยกันจับด้วยกัน อ่านับหนึ่งสองสามแล้วแม่เด้อจับด้วยกัน อ่าวางผ้าไว้คราวนี้วางผ้าไว้เอานับหนึ่ง สองอ่าวางไว้ตรงนี้สามสา
สาธุ
ธุ อนุโม
อนุโมทามิ
ทามิ นิพพานะ
นิพพานะปัจจโยโห
ปัจจ โย โห
ตุ
อ่าพนมมือไว้แล้วไปเลยยืนพนมมือก็ได้ อาจจะนั่งนั่งนานอ่าพนมมือไว้ แล้วพนมมือขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่เลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ผ้ากฐินทานนี้ ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้เป็นของ คุณแม่ธนพร คุณพ่อยอยุตวัน พร้อมลูกหลาน นางสาวกฎชพร ยุตวัน และพันตำรวจเอกสุวิทย์ใจทน พร้อมครอบครัว นายสำรวยยุตวัน และนางสาวชื่นใจ ศรี สิม พร้อมครอบครัว นายสุรชัยยุตวัน และนางสาว ดวงนคร กองพร พร้อมครอบครัว นายดนัยยุตวัน และนางสาวชนัดดาบุญทอง เจ๊แพร เจ้าแม่ของถูกพร้อมครอบครัว นายรัตนา ยุตวัน และนางสาว สุรีพรจำพรรษา ถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทาน เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินนัตถารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธา ธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีล สุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการ มีบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นควรเพื่อจะกระทำ กฐินนัตถารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
สาธุ
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระพุทธานักเรียนธรรมเก้าประโยค เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อจะกระทำกฐินถารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ หากพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมเพรียงกันเทอญ
สาธุ
สา
สา ธุ
สา
สาธุ
อนุ
อนุโมทามิ
นิ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
เอาลูกหลานหันไปเอาพุ่มพุ่มอ่า อ่าพุ่มอ่าสมใจนึกมามาถวาย นี่เอามาถวาย ถวายเลย ถวายรูปใดก็ได้สามรูปสี่รูปถวายเลย อ่าถ้าถ้านับพร้อมกันแล้วนี่เด้อ อาจจะภาพถวายพุ่มทั้งหมดสิบเอ็ดพุ่มนะทั้งหมดสิบเอ็ดพุ่ม รวมยอดทั้งหมดนะพุ่มละ หนึ่งแสน ไอ้พุ่มสุดท้ายมี เก้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็เป็นหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสาธุพร้อมกันเอาหนึ่งสองสาม
สาธุ อนุโมทามิ นิพพานะปัจจโยโหนตุ
ถวายตรงนี้เลยเอาหนึ่ง ถวายวางนี้ไป อันหนึ่ง สองสาม
สาธุ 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 สาธุ
สุดท้ายคนนี้ อันนี้เลขเก้าได้ในเลขเก้าเก้าเก้าแล้วก็เก้าได้ในเอาสา
สาธุ
นิ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
ไปนั่งที่แล้วกันนี้นะไปนั่งที่เตรียมกรวดน้ำตรงนี้ นั่งที่เตรียมกรวดน้ำ นั่งที่เตรียมกรวดน้ำตรงนี้เด้อ